นี่คืออาการม้าสงสัยนะครับ เพราะว่ามีคนตอกหลักไม้อยู่ตรง แปลงข้าวโพดข้างๆนะครับ ดูอาการหูม้านะครับ หูจะตั้งแบบนี้นะครับ ทีนี้คลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าม้านะครับ แสดงอาการอย่างไรบ้างในแต่ละความรู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot และที่สำคัญ นั่งดูโฆษณาด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้าอย่ากดข้ามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งๆไว้เพื่อเป็นการติดตามเวลามีคลิปใหม่ลงจะได้เห็นกันนะจ๊ะ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะลึ่งตีตูดนะ นี่จะยกหางนี่ เร็ววิ่ง แอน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 หยอกหยอกหยอก ก็อาการม้านะครับที่จะเห็นได้ง่าย ๆนะครับ ก็จะมีหูตั้ง หูตั้งเนี่ยก็จะฟังเสียงนะมีคลิปให้ดูอยู่นะครับ แล้วก็ อีกอาการหนึ่งก็คือเวลาอยู่ในคอกแล้วเนี่ยม้าจะตะกุยนะครับ จะตะกุยพื้นแก๊กแก๊กแก๊กนะครับก็คุยแล้วแบบจะตะกุยแบบรุนแรงหน่อยนะครับเครียดๆหน่อยนะอันนี้เราไม่มีภาพประกอบ ถ้าตะกุยแบบเนี้ยม้าหงุดหงิดนะครับ อันนี้คือม้าหงุดหงิด คือม้าอยากจะออกข้างนอก อยากจะวิ่งมีพลังงานเต็มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วม้าที่บ้านนี้จะเป็นแบบนี้ เวลาตะกุยดินเนี่ยคือมันหงุดหงิดละนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ผมสังเกตนะครับ แล้วก็ อีกอาการหนึ่งก็คือ ม้าเนี่ยร้องนะครับ <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้ก็คือ มันได้กินอาหารนะครับ มันได้กินอาหารหรือว่ามันอยากกินอาหารนะครับ มันจะร้องนะครับ ก็คือแค่เคาะถังอะไรเงี้ย ม้าทุกบ้านก็จะเป็น อันนี้ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ถ้าใครมีม้า เดี๋ยวจะไปจับถังอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูอาการของมัจฉากับแม่นะครับ ว่าจะร้องยังไง เดี๋ยว แป๊บนึง ไม่ห่วงได้กินแน่ มาร้องกันนะเวลาอยากกินนะ ใช่ไหม จุ๊บก่อนจุ๊บดีก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บดีๆ จะกินแล้วน่ารักเห็นไหมมาจุ๊บก่อนจุ๊บดีก่อนมาเร็วจุ๊บก่อน มาเร็ว จุ๊บก่อน เห็นไหมเมื่อกี้เราหูไปข้างหลังนะหูลู่เห็นไหม
ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาการที่ม้าต้องการ นะครับก็จะมีแล้วอีกอาการหนึ่งนะครับที่กระทืบเท้าถ้าม้ากระทืบเท้าปั้งปั้งปั้งเนี่ย รู้ไว้ได้เลยนะครับว่าเหลือบกำลังกัดอยู่นะครับในอารมณ์ม้าที่เป็นปกตินะถ้าม้าอยู่ปกติดีๆแล้วมันกระทืบเท้าสะบัดเท้าปั้งปั้งนะครับคอกดังเนี่ยรู้ได้เลยว่ากระทืบกับพื้นนะก็คือขาหลังนี้ใช่ไหมมันกระทืบปึ้งปึ้งนะครับกระทืบกับพื้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นการรำคาญนะครับรำคาญเหลือบรำคาญ แมงที่มาดูดเลือดนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอาการถ้าได้ยินปุ๊บผมจะรู้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปไล่จับเหลือบนะครับอาการม้าที่จะมีก็คือ ยกหน้านะครับยกหน้า กวนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของมัจฉานะครับมัจฉาจะชอบยกหน้ากวนดักนะครับอันนี้คืออยากจะชวนเล่นนะครับ อันนี้อาการแบบนี้คือจะชวนเล่นดักซ้ายดักขวาเนี่ยจะชวนเล่นแต่ผมไม่รู้ว่าม้าบ้านไหนเป็นบ้างนะครับถ้าบ้านไหนที่เลี้ยงแบบใกล้ชิดผมเชื่อนะครับว่าเป็นเหมือนกัน นี่หูตั้งเห็นไหม เพราะว่าเห็นคนไปเก็บผักบุ้งอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่นู่นนะ นู่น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  มันก็จะทำหูตั้งแล้วมันก็ค่อยๆเดินละอันเนี้ยถ้ามันเห็นสิ่งแปลกปลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นะครับมันก็จะทำอาการแบบนี้โดยเฉพาะถ้าเห็นพวกวัวตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นวัวเห็นอะไรนะครับแต่เห็นหมาไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีอาการนอกจากหมาจะมาเป็น10นะครับมันถึงจะมีดูมันสารแหน่ เห็นไหม ดูหูตั้งนะครับหูตั้งเนี้ยคือมันโฟกัสละ หูตั้งแบบนี้หนึ่งฟังเสียง สงสัยนะครับ สองก็คือ มันจ้องละมันเพ่งละนะครับมันสนใจมากๆแล้วมันเพ่งละมันพร้อมที่จะเดินเข้าไปหานะครับอย่างเงี้ยมันไปจริงด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันไปเห็นไหม <laughs> มันจะไปเล่นนะเดี๋ยวมันรอจังหวะดูนะดูนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาการนะครับไอหูตั้งเนี่ยเป็นบอกได้หลายหลายอาการนะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่น่ากลัวนะครับก็คือการทำหูไปด้านหลังนะครับหูลู่ไปด้านหลังเนี่ยเอาหูย้อนไปด้านหลังเนี่ยครับแบบแนบเลยนะอาการแบบนี้นะครับมันแปลได้ว่าหนึ่งนะครับขู่ นะหนึ่งขู่ละสองไม่ไว้วางใจนะครับหรือว่า มันหงุดหงิดนะครับมันเห็นคนหน้าใหม่เห็นคนใหม่ๆมาเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะแบบเหมือนวางฟอร์มไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนม้าบ้านนี้จะเป็นลักษณะนี้ครับจะเอาหูข้างหลังเนี่ยคือเหมือนขู่ไว้ก่อนอย่างไอ้ขวัญน่ะจะชอบขู่คนหน้าใหม่มาบางทีผมเดินเข้าหามันมันก็แย่ผมด้วยการเอาหูไปข้างหลังแต่ผมไม่กลัวมันหรอกคืออันนี้คือการเล่นกัน มันก็แย่ตามสไตล์มันแหละม้ามันไม่รู้จะแย่กับเราไงเนาะมันไม่มีอะไรให้เล่นกันมากเหมือนหมาเหมือนแมว จะมาวิ่งก็แง่งแง่งแง่งขึ้นตักก็ไม่ใช่นะครับก็มันก็จะมีลักษณะนี้แต่ถามว่าถ้าม้าดุจริงๆนะครับไม่ใช่ม้าเราอย่างเงี้ยถ้าหูไปด้านหลังเนี่ย
อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดห้ามยื่นมือไปให้เด็ดขาดนะครับมันแงบจริงๆนะ อาการที่หูไปด้านหลังเนี่ยอันนั้นนะคือเล่นเล่นจริงๆเอาจริงๆแต่ม้าบ้านเนี้ยโดนปาล์มไว้เยอะนะครับโดนปาล์มไว้โดนอะไรไว้ก็จะมีอย่างเดียวคือหมายว่าแกล้งหูข้างหลังขู่กันเล่นแย่กันเล่นอันเนี้ยอาการบ้านเนี้ยจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าบ้านอื่นเนี่ยถ้าหูไปด้านหลังนะครับ แล้วถ้าม้าบ้านนั้นไม่ได้ดูแลดีๆเนี่ยโดยทั่วไปแล้วกัดจริงๆนะ มันจะพุ่งใส่เลยนะ ให้ระวังนะครับเวลาหูไปด้านหลังนะครับหูรี่ไปด้านหลังเนี่ยให้ระวังดีๆ อย่างมัจฉาเนี่ยจะมีอาการ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเตะถังน้ำนะครับเมื่อก่อนคอกเก่ามีถังน้ำมันเตะถังน้ำปุ้ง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 แปลว่าหญ้าหมดแล้วจะกินหญ้า ไอเนี่ยมันเป็นนะครับไอนี่มันเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าดียังไงในการที่สังเกตอาการม้านะครับ หรือสังเกตเสียง พฤติกรรมนะครับมันจะดีตรงที่ว่าเวลาม้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไปหาได้ทันทีเลยนะครับแล้วเราฟังแล้วเนี่ยเขาพูดไม่ได้เนาะสัตว์เนาะ เขาก็ต้องใช้การแสดงออกทางร่างกายนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละ อย่างผมเนี้ยถ้าอยู่ที่บ้านก็ หรืออยู่ในคอกนี้นะครับเตะเท้าไอกระทืบเท้าปึ้งปึ้งนะครับกระทืบแบบสะบัดนะครับขึ้นมาแล้วกระแทกลงปึกปึกอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเบาะมันจะดังนะ มาเรารู้แล้วว่าเหลือบแน่นอนนะครับมันรำคาญนะครับเราก็จะเข้าไปตบให้นะครับไปจับให้นะครับ ไปกำจัดเหลือบนะครับ มันก็จะดีอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคนไม่รู้ก็คิดว่า มันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะครับก็จะวิเคราะห์ไปต่างๆนานาซึ่งความจริงไม่ใช่ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเดินเข้าคอกเลยนะครับแล้วเราจะรู้อาการพอเราแค่ได้ยินเราก็จะรู้แล้วมีเหลือบนะมีนู่นมีนี่นั่นนะ บางคนนะครับบอกว่าอุ้ยทำไมพี่เก่งยังเลยพี่รู้ ก็สังเกตไง <laughs> อยากเก่งนะครับอยากเรียนรู้ก็ต้องสังเกตนะครับเหมือนหมาเหมือนแมวอย่างเงี้ยอาการเขาก็จะมีเวลาเจอเจ้านายหูลู่ไปด้านหลังแต่หมาเนี่ยหูลู่ไปด้านหลังแล้วสั่นหางเนี่ยคือ มันดีใจใช่ไหมแต่ม้าไม่ใช่ถ้าม้าหูลู่ไปด้านหลังจะกัด ก็แยกแยะให้ดีนะครับสัตว์แต่ละเพศเนี่ยมันมีอาการไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยม้าเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับมีอยู่ไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอก อ๋อแล้ว อีกอาการนึงนะครับอย่างมัจฉาเนี่ย มัจฉามันขี้เล่นเนาะมันก็จะกวนเยอะหน่อย ก็จะมีเรื่องแบบดักซ้ายดักขวานะครับ มองหน้าดักอะไรดูมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นเป้าหมายแล้วมันเห็นเป้าหมายแล้วมันไปแน่ๆนี่แหละรอช็อตนี้แหละไปแล้วไปแล้วหูตั้งเห็นไหมหูตั้งเห็นไหม หูตั้งเห็นไหมไปแล้วไปแล้วนักเลงไปแล้วหนีแล้ว <laughs> หนีทำไม เคยฝึกมาที่พม่าไม่ใช่เหรอหนีทำไม กลัวทำไมมัจฉาตัวแค่นี้เอง ดูไม่จบไม่จบมันเล็งไว้นานแล้วมันจะแย่มันเล็งไว้นานแล้ว ความจริงถ้าเปิดคอกก็เปิดทางเข้าเลยนะรับรองอยู่ไม่ได้หรอกมันจะแย่ แน่เอาหัวมุดแล้ว อันแน่อันแน่อันแน่เห็นไหม อาการหูตั้งนะครับมันคือมันสนใจนะครับสนใจด้วยอย่างงัดไม้มัจฉา มันฉลาดเงี้ยดิมันเปิดประตูแล้วเห็นไหม เห็นไหมดูความฉลาดของมัน มันดันไม้ขึ้นนิดนึงแล้วก็ไม้ก็หล่นครับพอมันคลายนะเฮ้ยถอย ฉลาดเกินไปแล้วถอย เห็นไหม ว่าจะมัดลวดอยู่จะได้ไม่ไหล นี่แย่ดีเดี๋ยวตีเลย เนี่ยไอการวิ่งมานะครับวิ่งมาพยักหน้าเนี่ยอันนี้อาการเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ น่ากลัวในกรณีม้าคนอื่นนะครับที่เราไม่รู้ก็คือวิ่งมาพยักหน้าปุ๊บเนี่ยพอมาทำหูลู่ไปข้างหลังพยักหน้าปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะยกหน้าละ ยกหน้าทับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูให้ดีๆระวังให้ดีๆนะครับเวลาเห็นม้าอย่าหันหลังให้นะถ้ามันทำอาการแบบนี้ก็คือยืนดูมันนะครับแก้ยังไง จับไม้นะครับไม่ถ้าไม่มีไม้ก็ยกแขนเลยชูนะครับชูให้สูงสูงสุดเลยมันจะกลัวนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ปราบกัน นี่แหละมันก็โชว์ให้ดูแล้วนะว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับอากับกิริยาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้พฤติกรรมกวนๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> ดูเห็นไหมเห็นไหมอันนี้มันเป็นม้าที่อยากรู้อยากเห็นไปหมดนะครับมัจฉาเนี่ย อ๋อมันมีอีกอาการหนึ่งครับผมลืมบอกไปก็คือ มันจะมีอาการที่ม้านะครับ ชูคอขึ้นสูงครับชูคอขึ้นฟึบนะครับแล้วก็เหมือนมันยิ้มอ่ะ นะครับจะยิ้มให้เห็นเหงือกนะอันนั้นอ่ะคืออาการพึงพอใจนะครับม้าพวกเนี้ย ก็คือดีใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้กลิ่นหอมๆอย่างมัจฉาเนี่ยพอได้กลิ่นควันกลิ่นอะไรเนี้ยไล่ยุงเนี่ยมัจฉาก็จะดีใจก็จะทำหน้าแบบนี้แหละนะครับ จะซื้ออากาศเข้าไปแล้วยี่เขี้ยวนะครับเห็นเหงือก ฟัน32ซี่เห็นหมด <laughs> อันนี้เป็นอาการนี้นะครับหรือว่าเวลามันชนะนะครับอย่างตอนเด็กๆเนี่ยที่เอาลงในคลิปให้ดูนะครับที่ว่าไปวิ่งต้อนวัวแล้ววัววิ่งหนีมัจฉาก็จะ วิ่งกลับมาปุ๊บก็ยืนแล้วก็หายใจแรงแล้วก็ชูหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ แยกเหงือกให้ดูนะครับนั่นแหละนะครับ ไปได้ดีไป ไปไล่ดิกล้าเปล่า ไล่ดิ วัวก็กลัวม้า เอา ไอ้มัจฉา ไล่ดิเอาไล่ ไล่เลย เออนั่นแหละไล่ไล่ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อัน นี้ตอแหลอีกต่างหาก
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมตั้งกล้องไว้เนี่ยเวลาให้ม้ากินอาหารนะครับเวลาเดินเข้าไปจับถังอาหารเนี่ย ม้าจะส่งเสียงร้องยังไงใช้เสียงแบบไหนนะครับเดี๋ยวรอฟังกันดูโอเคนะ เดี๋ยว มาตอนนี้อาหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในคอกแล้วก็ทำให้ดูว่าม้ามีอาการก้าวร้าวไหม นี่ถอยก่อน ถอย ถอยเลย ถอยถอย ไม่ต้องรอก่อนรอก่อน รอก่อน อันนี้ผมหันหลังก้มด้วยนะมันยังไม่ทำร้ายเลยนะมีแค่ปฏิกิริยาที่อยากจะกินเดี๋ยวหยุดรอก่อน รอยังไม่เสร็จ เดี๋ยว ถามว่าเป็นม้าคนอื่นกล้าอย่างนี้ไหมไม่กล้านะครับกลัวเหมือนกัน เดี๋ยวสิเดี๋ยวดีให้กิน เอาไป ดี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 ถอยเลยถอย ถอย บอกให้ถอย ได้กินได้กินแน่แหละไม่ต้องแย่งอยู่ดีอยู่ดีเลย หนีไม่เอา ถอย เดี๋ยว เห็นไหมครับมัจฉาหนีโอ้ย เดี๋ยวตีนะตีนะ ตีนะดื้อตีนะ ตีนะดื้อ ถอยเลย รอก่อนเดี๋ยว ดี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 
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามัจฉาเนี่ย บอกให้ถอยถอยนะครับบอกให้รอรอแล้วก็ถ้าผมยังไม่เดินออกมัจฉาจะไม่เสียบเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรที่จะนะครับควรเลยนะ ฝึกม้าให้ดีๆนะครับเวลาเขาได้ถึงเวลาอาหารเม็ดอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ ในเรื่องของการเข้าหาอาหารนะครับมันก็เหมือนหมาแบบ พอหมามันเจออาหารปุ๊บมันก็จะแย่งกันนะครับ นั่นแหละม้าก็เป็นนะครับก็จะแบบ alert หน่อยเหมือนจะไม่ฟังคำสั่งเพราะฉะนั้นต้องคุมให้ดีนะครับอ่ะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่น่ากลัว เข้าไปแบบผมแล้วเนี่ยอะไรที่น่ากลัวรู้ไหมคือการที่ม้าเบียดนะครับเมื่อกี้ผมอยู่เสาต้นนี้ใช่ไหมที่มัจฉาอยู่เนี่ยมันจะมีเสาตรงนี้ครับ ถ้าม้าดันเราเบียดเรานะเพื่อที่จะกินอาหารนะอันนั้นคืออันตรายเพราะว่านอกจากม้ามันจะดันติดเสาแล้วนะครับผนังเนี่ยมันก็จะดันเหมือนกันมันจะมีม้าประเภทนี้อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ม้าดีหรือไม่ดีคือคนต้องแก้เพราะก้านผูก็เคยเป็นนะครับแต่ตอนนี้ก้านผูไม่เป็นละไปเราไปดูก้านผูกันต่อ ถอยเลยถอย ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยนะอย่านะ อย่าถอย นี่นะก้านผูก็จะอยู่ด้านหลังนะจะหลบอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อที่จะรอ ยังถอยก่อนยังไม่ให้กิน รอดีๆก่อนรอก่อนรอ ก่อน เนี่ยนะครับถ้าเดินเข้ามาเอาศอกดันนะครับอย่าให้เข้าใกล้ อันตรายนะบอกไว้ก่อนนะ ถอย ถอย แล้วก็เท้าม้าด้วยครับจะเหยียบเท้าเรา เอา เห็นไหมเวลาม้ากินนะครับมันจะตะกามตะกุมตะกามมากเลยกินดีๆดีไม่ได้ทำอะไรกินดีๆ ที่มันกินตะกุมตะกามเมื่อกี้ก็คือระแวงว่า ผมจะดุมันอยู่หรือเปล่านะครับคือผมจะดุอยู่ไหมไม่ดุแล้ว นะดีไม่ได้ทำอะไรละไม่ได้ทำอะไรกินดีๆลูก เนี่ยนะครับคือการปามม้า จะต้องทำแบบนี้ให้ได้นะครับแล้วก็เวลา คือเราเป็นจ่าฝูงละนะครับเราเป็นจ่าฝูงเราเป็นหัวหน้าม้าเนี่ย เวลาอยู่กับม้าเวลาเราเดินเข้าคอกม้าก็จะไม่มีอาการที่จะมาทำร้ายเราเวลาเราหันหลังให้เราเดินเข้าคอกได้สบายนะครับเพราะว่าเราปราบทั้งข้างนอกและข้างในนะครับในคอกเนี่ยปกติม้าหรือสัตว์ชนิดอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหวง ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาเราฝึกด้านนอกมันฟังเราเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปปามให้ได้นะครับในคอกเพื่อที่จะต้องเหนือกว่ามัน โอเคนะเราเป็นคนนะครับเราเป็นคนเลี้ยงเราจะต้องเหนือกว่า